ดอกเหลือง
ห้าดอกค่ะ
งามเลยเนาะ
วงใหญ่อยู่ใดนี่เนาะ
ข้าวแม่นบ่ ฮึบนี่
มือเหม็นขนาดเลย
อืม
ขึ้นดอยได้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ขึ้นดอยสูงครับ มากับอีสานพาลุย สูงริบหลิวเลย
โอ้ยเห็นแล้ว
เห็นหยัง
ตั้งเธอเลย
ละโงกบ่
นั่นแหละงูขาว
เอาครับ
แม่นบอ
<laughs> แม่นบ่
แม่ละโงกเลย
ฮะ
โอ้ยบ่แม่
บ่แม่น <laughs> เห็ดเจีย สูงเด้อพี่น้องดอยสูง ขึ้นมาจากพูนลุ่มๆพูน นี่นะเห็ดละโงกเขา นี่บ่ <laughs> ละโงกเขา เสียงซอหาบหาบโอ้เดไข่เอาไหม ลำแม่นดีเด้นี่ ลำเลยลำเลย
หายใจคนไหน
ฮะ
หลังไปไหน
บ่บ่ได้ลำอันนั้นลำเห็ดนี่ ส่งมีแดด
เมื่อแดดออกแล้ว
แดดออก
มักเสาปันฝน
ประเดิมดอกแรกกันพี่น้องบ่ได้เปิดคลิปได้ประเดิมดอกแรกกันมาถึงหมองหาแล้วเด้อครับผมกับสวัสดีพี่น้องนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเจอกันกับเฮาเนาะมื้อนี้มาก็สาวนิด กับบารถโอ้ยก็มาเสียงอยู่
จ้า
บ่ได้มา
ไกลแต่เนาะอีพอเอ้ย
สวัสดีครับ
รีบไปไหนกับแพทย์
เออ มื้อนี้ขึ้นสันดอยเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวสันนิดว่าสิพาย่างกับนายแม่นบ่
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ในว่าท่านพ่อ
ยังในในเลย
เออต้องเข้าไปอีกเนาะอันนี้เฮาขึ้นมากะระยะทางกะบ่ใช่ย่อยเนาะขึ้นดอยมา ไปพี่น้อง
เข้าไปยักสองดู
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้องเขาสิมานบ่มื้อนี้ ก็น่าจะมานทั้งสองคนนี่แหละทั้งสองทีมเฮานี่แหละ
ประมาณยังใดกับยังนึงหรอ
เออบ่ได้เฮ็ดเก่าหน่อใหม่แล้วมื้อนี้เอ้า <laughs> เหลือง
ห้าดอกค่ะ
งามเลยเนาะ
ดูลึกคักเนาะ
อยู่ลึกเลยเอาสมันยังไง เสียงนกทวงคนแล้ว
ห้าดอก
งูเหลือง
ออกน้ำทางเลยเนาะ
กำลังงาม
อู้ งามคักเนาะ ดอกมุงมงอยู่
เป็นนกยุง ดอกงามเนาะ ครับตันที่ดีเลย
โอ้แมงแทะเพิ่น
นี่แทะ
ไหวครับ
นกยุง
อืม
เพิ่งเข่าละ เพิ่งข้าวแม่นบ่ เพิ่งเข่าตัวนี้
แม่นเลยเนาะ
พี่น้องหนึ่ง
อุ้ย เขาใหญ่ตัว
เพิ่งข้าว
ถึงเขาใหญ่
ขาว
ไข่เห็ดละโงกขาวปูนไข่หนึ่ง สองไข่ ไข่เห็ดละโงกขาว
นกเขา
ขาวน้อย ดอกบัวใหญ่เด้อ โอ้ยมีดอกใหญ่อยู่
จุ๊บอือละงกนกเขา
โอ้ เพชรคู นก ละโงกนกเขา ไม่ละโงกขาวดอกวัดติ
ไปพูดน้องนึง น้องนี้ส่งสีใหญ่อยู่ ส่งสิเป็นนกเจ้าอยู่นี่ ละโงกเหลืองบ่นี่ นกขาว อย่าง โอ้ย
ใส่ออกใส่ออก
มาเป็นสายน้ำเกลือ มาเป็นสายน้ำเกลือ สาวนิดพกสายน้ำเกลือมานำพี่น้อง ใส่ อ่ะตุยตุยนี่ นี่ได้นี่เอาแน่นี่ สุภลักษณ์นี่นี่ เรื่องเหลือง ตอนนี้เขาอิ่มเขาเปิดเขาเก็บเอา เขาเปิดเขานายแล้ว ที่มีคนขึ้นมาก่อนแล้วเนาะ
ห่างแห้งค่ะ
ห่างเอง ดินก็จะเห็ดเกิดดีเนาะ ดินโมมีหิน
ขาวสองดอกค่ะ
อุ้ยละโงกสมเลย ดอกบักใหญ่หนึ่ง
อืม
จุ่มใหญ่เนาะ
อืม
หน่อยเนาะ
มีดอกเดียวค่ะ โมมีหมูมีผวกเลยเนาะ
อย่างนกยุงยักษ์ นกยุงยักษ์ อื้อยักษ์อีหลีตัวนี้
เฮ็ดเกียงอยู่ใดนี่
ฟาด เออ เก่งอิ่มเลยกินผู้เดียวเนาะ
เมียนค่ะรุ่นรุ่นแบบบ่ต้องยำนะสดไปเลยกลืนลึด
ย่างออกเข้า ฮะ บอเขา แล้วทีนี้ว่าสิไปหาซับนอว่าซั่น เพียวนอสร้างว่าซั่นว่าปะ ไปหาขุดนอสร้าง เฮ็ดออกบ่หลาย ฝูงหนึ่ง
โอ้โหหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดอกอยู่เดียว
อืม อุ้ย
คืออยู่เลย
ฝูงใหญ่อยู่แต่นี่เนาะ งกเหลืองเด้อจ้ะ
อีกอีกจักน้อยจักน้อยพี่น้องไปเบิ่ง ขุดนอสร้างเลยครับผม เดี๋ยวลงไปนี่ไปขุดนอสร้าง
ย่างพา ปลาสร้างขึ้นมาเนาะ
แม่น
ลงไปขุดนอสร้างให้พี่น้องเบิ่งค่ะ
เห็ดเลยว่าลายมัน
เพิ่นสิมีนอใหญ่บ่ มีอยู่นะ
เห็ด อืม
ดินดำดิ อืม
แล้วก็ย่างออกด้วยครับผม เดี๋ยวจะไปขุดนอกัน
ชี้เป้าไว้แล้วเนาะ
ชี้เป่าไปแล้วนอ เพราะว่าดอยมีคนขึ้นไปก่อนเฮาบัดนี้ดอยมันเป็นสันเดียวนะพี่น้องถ้าเขาไปแล้วมันก็คือจบเลยแหละ
อะไร
นี่มันบ่คือป่า เดี๋ยวไปเจอกันมอง ขุดนอได้พี่น้องขุดนอสร้าง
โอ
โอ้ขาวจั๊ว
้
นอเดียวกับบ้านนี้สองเลยนี่
เนี่ย
โอ
น่
โอ้
้ว่าแล้ว
าเห็นว่านั่น ไงคูไงคู
สามสอง
<laughs> อีเห็นว่า
อ๋อ
มักแต่ดินเพิ่นนี่แหละ
กินขุดง่าย
ดินโคตรง่าย
ดินมาเห็นเนาะดินดำปาดไงไงไง
ห่างมันก็หลายเนาะ มึงนอนนี่เด้อ อันนี้มันโอ้ มันคือไปผุ่น ฮะ
จะลงไปตีนดอยเห็นบ่นี่ อีบ
<laughs>
โอ้โห ซับฟอดินเขาอันนี้แห้งแม่นะรถให้บ่ที่ ตอนก่อยเคลียร์ให้เจ้าเบิ่งกัน
ดินมันผุบ่ดินมันหลวม
ดินมันหลวมมันพูนขึ้นเลยไหม
อืม
เดี๋ยวนะ
พอแกงเลย
จะไปขึ้นใส่นี่
เออมุดไปข้างหน้า
แน่นอนเนาะคุณนะ
ไหนบัดนี้
ฮึบมือ
โอ้มือแม่นขนาดเลย
อืม
<laughs> เสียมเดียวรู้เรื่อง
ขาวจั่ว อันนี้ภาษีอ่อนหอดไข่วะ
ทางนี้ครับ อือ เออ
หานี่อย่างงาม
แน่นอน
สุดยอด
ขาวโบ๊ะ
ขาวจุลุ
แกงอิ่มเลยเนาะ
อันนี้เบื้องหลัง
เบื้องล่าง
ดึงดึงไฟให้
background นะ
ปาดโอ้
หมู่เบิ่ง
background
สวย
อ่ะทั้งที่ โอ้เพิ่นกัดอัน นอนบ่ใหญ่ดอกเพิ่นกำลังออกมา เป็นหนอเต่าบ่ แม่นบ่ สับแล้วเนาะ
เอาเลย
บ่ได้ ขาวจั๊วะ ดี ดินผุผุ
สองนอเลย
หืม
สองนอไม่นอเดียว
หนอเดียว
นอเดียวกันบ่เงาโอ้ขึ้นมาพี่
หากไม่ไผ่ขุดยากเบิ่งละ โอ้หากไม้ อืม
นอเดียวกันน่ะ
หนอเดียวกัน
อ๋อเขางอกันมา
อันนี้ดินหินแต่นี่
ดินหินดอยนี้เป็นดินหิน บ่คือดอยบางหนึ่ง สับเลยเนี่ยสับเลย
ขุดยาก
เออใหญ่เลย
ข้าหากใหม่
เออ เออ
ปาด
กัดกินคือมันแก้วตะเภานี่เนาะ
พี่น้อง
ตรงไงเนาะ
เห็นแต่งอนเพิ่น ในต้นเพิ่นเนาะค่ะ
เขาอยู่ใกล้ต้นไหม
แมนอยู่ใกล้ต้นแห้ง
กำลังสิโผล่ขึ้น เออ
ข้าห่างมาอีกแล้ว
เจอของแล้ว
เออ อืม ส่วน
เออสองนอจัง สองนอสองนอ
นี่
นอหนึ่งไปแล้ว
นอนมันขาดแล้ว
หัวขาดแล้ว ขาดขาดสามหัว
อืม อืม อยู่ใกล้ก่อข้างเนาะ มันหัวขาดนะคะ
เป็นยังดอกหัวผม
ครับ เออ
นอใหญ่โอ้บักใหญ่หนึ่ง เออ
เสียดายหัวขาด
นี่ว่าเป็นยังดอกหัว
เอาตัดออกคือเก่า
ตัดออกแค่เก่าเลย
มัน ปาด โอ้ยใหญ่คัก
เออ ดินแต่ละดอยก็บ่คือกันเนาะตัวนี้เป็นดินแดงเนาะ ดอยแรกที่ขุดเป็นดินดำ
ดินหิน
ดินหิน อีบักใหญ่หนึ่ง สวยงาม
สองหนอ
เจอบอนสงสัย
อืมบ่ต้องสงสัย
หินแตกๆเลยเนาะ
ของแท้
หินแตกๆแล้วคือระวังนี่เนาะ ระวังตาเพิ่น
มีความสงสัยนะ นี่มันเป็นนอนใหญ่อยู่เลย
น่าเห็นบ่ เจอแล้ว
นี่มันเป็นนอนใหญ่อยู่
เจอเป้าหมายแล้วมัน
อยู่ห่างเติบด้วย
ถ้าอยู่ห่างอะนอใหญ่เด้ เพื่อที่ แทงมันนำดินแล้วค่อยโผล่
มีทางกลุ่มมันเขตมันขวาง
โอ้โถโถบ่คือ
ดินเพิ่นอันนี้เนาะ
อู้บักใหญ่เลยนี่
นอนใหญ่
บ่
เบิ่งในโทรศัพท์นี่ว่า
บ่
ห่างใหม่ทั้งล่างอีกแล้ว
ฮึบ
เกียน
ฮึบ ฮึบ เมียผมเก่งๆเลยพี่น้อง
อืม ยองอ้าง โอ้เอา
ขาวจ้วงนะ
ดินมันผุ ดินมันเป็นลมกวน เป็นขาวจะเป็นงามเนาะ
เออขันขาวเรางามโลดนะ บ่เป็นตะเบิงตะดำแม่นละ
โอ้ยยังเลย แม่นบ่
ขันดำเราบ่เป็นตะเบิงโลด
แต่ว่าเป็นนอดำ
อืม ครับเออ ครับจั่ว
ทางในอะ
อหย่างสองบ่
สองสองสอง
น้องคุณเหรอ
สองหาง
สองหาง
สองหนอ
อืม
อืม
คืออยู่อันไก่เงาเนาะ
ครับ
สอง อู้
โอ้
วันสามเหมือน
นี่
สามมันบอก
ลาย
จักแล้ว
อืม อืมนี่
นั่นบ่แม่นเอาหิน
อืม
แม่นบ่
แม่น
โอ้
ขาวชุดพูน
กำลังแข่งหนอ
อืมยังบ่ทันไงเนาะปลาเนี่ย
บ่
เนาะหน่อยอยู่
ป้านี่บ่ทันใหญ่
มันน้ำดินนั่น ขาวจัว
อืม อันนี้จังของแท้ ที่เห็นกัน ปาดเนาะ แก่นกันนี่
เอาเลยโชะเลยบ่
อืม
เช็ดงามๆกัน
ท่านโชนะ เป็นยังไง
ถ้ามันเนี่ยคือเขาขมแม่นบ่
เตา
งาม
แค่หนึ่งเลย
อืม
โอ้แบบนี้เลย
อืมมันเห็นคนบ่ม่วนมันมันบ่คือดินหยัง ดอยฟังหูนี่ดินดินคือกันบ่
อืม
พวกถามกันนี่
ดินคือทางผม
ดินดำบ่
อ่ะดินดำ จับจึ๊บ อึ๊บ
เออ
โอ้อายุแห้งดีๆจัง
หาสวยเนาะ
จังหวะมันบ่ได้มันเข้าบ่ฮอด
ไม่อันนั้นออกมา โอ้ยเห็นไปงัดว่าเห็นไป
จริงอะไร
อย่าหาทำ
อย่าหาทำเลย
โอ้
เออ
จับบุถึงหวังมั้ง
อย่า
สับสามเทื่อเข้าสามบอล
ทหารเก่าจะได้บ่แม่นแล้วเหรอเว้ย
ยิงปืนบ่แม่นสมัยเป็นทหาร
แม่นอยู่ดิ
โอ้งองาม
ทหารไต่เด้อพี่น้องเอิ้นหยัง
ผ่านมาแล้วเด้สมรภูมิ
ทหารผ่านศึก
ทานผ่านศึก
อยู่ปักไต่กันค่ะ
ศึกหยังศึกไม่กวด
ตามชายแดน
อืม เอ้า ใช้ผลงานของเฮากับตาอยู่ทางไหน
พี่ไพลากตานัสนิท
ทางดินเนี่ย
พี่
ขุดได้สองนอ
ปุ่น
ชี้ย่างนี้แหละ
สำหรับผลงานเฮามื้อนี้ก็ ประมาณนี้นะพี่น้องเฮ็ดกะ
สี่คน
อืมสี่คนได้สมีละ
อืมพี่น้อง
อันนี้ของ สาวนิดนำด้วยพี่น้องเก็บใส่นำกันนี่เลยนี่
จ้า
เก็บใส่นำกัน ก็ได้ประมาณโลละไปว่ายังไงประมาณโลนึงแหละแกบักใหญ่นึงก็หน่อไม้เนาะ
อันนี้
แม่น
เขาก็แม่นออกจากเฮ็ดก็เลยมาหาหน่อไม้ว่าหน่อไม้เพิ่นก็
เกือบสิบ
ถ้าหาน่ะได้แน่นอนล่ะหน่อไม้นี่เบิ่งตอนนอ
แม่น หน่อสร้างเนาะ
งามๆเลย
หน่อสร้าง
ก็ซอยกันขุดปากันขุดก็ได้กระตานึงนี่
แม่น ขุดเอาในดินเห็นนะ
อืม ขุดพ่อเพราะว่าสนิทเพิ่นบ่เคยหาก็เลยพา พาน้องเขาหาเบิ่ง ราคาเมื่อหลังใดมาลุยเองเนาะ
ค่ะ
จะได้รู้นะ ว่าเขาอยู่
ยังไง
หวานแซ่บ
หมองจะใดจะใดเออ มือเดียวก็รู้แล้ว
ว่าบิดแขนที่ลอยกีฬาทางใด
<laughs> แต่เมื่อยถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยเด้อครับหานอนนี่เมื่อย
เมื่อยหาหน่อใหม่
นอ
มันขุดยากแต่ว่าดีอย่างหนึงดอยเพิ่นบ่บ่สั้นปานใดเนาะนี่
หน่อใหม่โพด แม่น
นอก็อยู่ข้างล่าง
มันก็เลยเออหาง่ายบ่คือเฮาตอนอยู่แม่ลาหายากบ่ได้ว่าหายากยากยาก ดอยมันชัน ตัวนี้ก็
อืม
นี่ดอยอันนี้ก็งามเอาไปแบ่งกันกินมาทีนี้
ไป
ไปเดี๋ยวลาพี่ละน้องนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กันยางออกกันด้วยครับผม หน่อใหม่กะหน่อใหญ่ไงหน่อใหญ่ดีครับ หน่อสร้างที่นี่ก็เป็น นี่ก็ป่าไผ่ ข้างล่างนี่เพิ่นจะเฮ็ดนาเลยครับผม คนดอยเฮ็ดนา กระต๊อบเพิ่น เสียงน้ำไหลไหม หนักบ่หน่อไม้ <laughs> นอนแล้วเกือบโลแล้วนะ วันนี้เฮ็ดก็ได้บ่ปานใดเด้อครับผมเพราะว่า ขึ้นดอย เป็นดอยสันเดียวพอดีเขาเขาขึ้นไปก่อนเขาก็เลย เฮ็ดบ่ได้ น้ำดอยไหม